ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้คงพบก,กับมันดาท่านพุทธบริษัทเรื่องของพระเวสสันดรตอนสองกุม,มารในตอนตอน้นปรากฏว่าตอนที่ชูชกจะขอเอาสองกุม,มารไปขายแล้วก็จะมอบให้เป็นทาสของนางอมิตตดาพรมามณี รายงานกับพระเวสสันดรอย่างนั้นนะท่านถามพระเวสสันดรนั้นถามว่าท่านนะ่ะจะมาขอลูกทั้งสองเราไปทําไมกันช่วชกก็บอกว่าจะไปขายแล้วก็ส่วนที่เหลืออย่างอย่างกันหาเนี่ยอย่างชาลีเนี่ยจะไปขายแล้วก,กันหาจะเป็นทารับใช้ของนามตุตตนาพระมณี ตอนมานั้นมาจบลงตอนนี้ว่าท่านสองก็มาใน้สดับทางนั้นแล้วก็ตกใจมากจิงได้พากันไปแอบหลังพระคันตะคุด,ดีแล้วก็เดินหนีเศร้าซอ,อนไปตามพงรกด้วยกลัวว่าตาชูชกเจะตามมาจับตัวจึงตกใจให้ใจสันรัวไม่อาจที่จะแอบอยูนะ่หน้าที่ใดๆได้ไดได เพียงได้พาการวิ่งไปทางโน้นบ้างวิ่งไปทางนี้บ้างกลับไปกลับมาเจอทั้งในที่สุดเมื่อทิ้งสาโปรกรณีแปลว่าความกลัวมันเกิดขึ้นแบบนี้ก็ไปมันจนที่สุดของชีวิตคิดว่าจะหนีหพ้นเมื่อทิ้งสาโปรกรณีก็พากันลงไปแต่ว่าเวลาลงท่านดาวสองเป็นคนมีปัญญา เดินถอยหลังลงสแสดงว่าคนเดินลงไม่มีมีแต่คนเดินขึ้นรอยมันรอยขึ้นนะถอยหลังลงลงไปแรกใบบัวปิดที่สะอือน่นกายยืนอยู่ในกระแสะชนขึ้นในน้ําในชาน้ำในบนนั่นเองวันจกตรงนี้นะเปน็นอะไเเรื่องพระเวสสันดรแต่ฟังฟังจริงๆไปแล้วเขาลุ่มลุ่มดอนดอน,นนะ ขอขอบคุณท่านผู้เรียบเรยียงนางสือที่ให้เป็นนางสือที่ยึดเอาเป็นหลักคือเป็นแนวเหตงกันใช้อธิบายในเรื่องราพระเวสันดรแต่ว่าขอขอบใจท่านที่พยายามตัดทอนเสียงที่ดีๆทิ้งไปเสียนี่ถ้าบาังเอิญไม่เคยเทศมาบ้างอะไรมาบ้างก็ยิ่งไปกันใหญ่ขาดหมด อรเวทมรนดาที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านบอกว่าพระศาสนาข้อทาคตที่จะสลายลงไปไม่ใย่ใครหรอกก็คือลูกขนอทถาคตนี้เองเป็นผู้ทำลายก็ได้แก่อุบาสกุบบายสรกาและพิสุพิสุนีพระผู้ชายพระผู้หญิงสมเนรสมเนรีเนรผู้ชายเนรผู้หญิงอุบาสกุบบายิกาคือสาวกผู้ชายสาวกผู้หญิง พวกนี้แหละที่เขาทําลายถ้าพวกนี้ไม่ทําลายคนอื่นเขาก็ไม่ทําลายถ้าพวกนี้ทําลายมันจะมึงจะจะิจนจะสิ้นสากเวลานี้จะรู้สึกเอา้ายังทายังไม่ทําลายจะตัดกิ่งตัดก้านตัดรากฝอยตนเข้าไปเยอะแยะแล้วดีไม่ดีเอาชาวบ,บ้านเขาทำโน่นเขาได้ทิพย์ปิจคตรยัญเขาได้มโนยิทธิเขาได้ปัญญา แต่พระไม่ได้บอกว่าเอาท่านได้อย่างนั้นนะมันเป็นอุปาทานนะไอ,อ้ทำอย่างนั้นน่ยมันเป็นอะไรอ,อุพาสโอสวยเลยอุปาทานยังยังพอมีเขา้าถ้าบอกเป็นอุพาสนี่สนแสดงว่าท่านผู้นั้นไม่รู้ภาษาเลยเลยยิ่งบอกว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเทวดาไม่มีก็เลยเกลียกลายเป็นสาวกของ คุนนาคีวกไปไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรชื่อว่าเป็นดีรัฐีปลอมเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนานี่เวลานี้ก็มีอยู่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนานาแค่เวลาที่จะใส่บาตรทำบุญสืบประวัติสะก่อนนะนี่มันไอ้หมายความอาตมาด,ดีอาตมาถ้าไม่ชอบก็จะมาใส่บาตรที่วัดนี้เลย ก็หมดเรื่องกันไปก็เลาว่ากันไปตามนี้พระพุทธเจ้าจะว่ามาแล้วก็ว่าไปในเรื่องมันก็จริงขนาดพระผู้ใหญ่ที่มีส่วนเข้าร่วมในมหาเทระสมาคมยังออกปากก็ต้องคิดแล้วความจริงพระเรานี่ถ้าจะปรับปรุงให้ดีตามที่ท่านพระราชาคณะท่านหนึ่งที่เป็นสมาชิกในมหาเทระสมาคมท่านตรัสท่าน,ท,าน,ท,าน,ท,านท่านพูดมาท่านปรารภนะ ท่านปรารบกับนางเสือพิมก็ต้องคิดท่านบอกว่าจะปรับปรุงพระให้ดีนี่ไม่ต้องไปปรับปรุงที่ไหนปรับปรุงส่วนใหญ่ที่มีความสําคัญในกรุงเทพให้ครบถ้วนถ้าพระในกรุงเทพเนี่ดีเสียได้ที่อื่นมันก็ดีหมดแม้พูดอย่างนี้ชื่นใจแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ว่านางเสือพิมพ์ฉบับนั้นเขาไม่ได้ลงบัฟราชาคณะองค์นั้นชื่ออะไร องค์นี้ขอบูชาเป็นกรณีพิเศษท่านจะมียศชั้นไหนไม่สำคัญสำคัญที่เียงว่าท่านพูดจริงจรงตรงความเป็นจริงก็ชื่อว่าท่านต้องทำจริงด้วยแต่พระองค์นี้ถ้าไม่ดีต้องไม่พูดแบบนั้นการที่กล้าพูดแบบนั้น,นหมายความพระองค์นี้ไม่ติดในลาภยศสรรเสริญสุข ความจริงพระนี่สอนให้ชาวบ้านเขาละความรักในระหว่างเพศเห็นโทษของความรักในระหว่างเพศเห็นโทษของความโลภเห็นโทษของความโกรธเห็นโทษของความหลงพระก็ควรจะตัดสินใจโปร่งตัดมาเสียหมดไอ้ความรักในระหว่างเพศความโลภก็จงอย่ามีความโกรธก็จงอย่ามีความหลงก็จงอย่ามี ไม่ใช่ว่าเทศให้คนอื่นเขาทำดีแต่ว่าตัวทำเลวนี่ประการหนึ่งประการที่สองพระที่ว่าเป็นปูชนียบุคคลควรจะตัดอารมณ์โลก,กีวสัยออกไปเสียตัดไม่ขายก็ระงับมันระหว่างที่บทยายมีหนึ่งยาสนใจในลาบสการะอยา่าจิตผูกพันได้มาทำงานเป็นสาธารณประโยชน์ให้มันหมดไป องลาบหมดไปไม่เสียใจสมไม่ต้องการยศถามรรนดาศักสี่บังเอิญถ้านให้ยศถาบรรดาศัก์ก็ไม่เมาในยศห้าไม่สะดุ้งสะเทือนในคำนินทาหไม่ยินยะไม่ดีใจไม่เกิดกันสนเสรินแล้บคำสนเสรินเจ็ดไม่หวั่นไหวเมื่อทุกเกิดขึ้นแปดไม่หลงละเลิงสุขจริงเกินไป าการแปดไปาการนี้มันเมื่อเวลาเป็นพระตอนระงับปัญโยนทิ้งไปเพราะว่ามันโลกเป็นโลกิยธรรมคือท,ทำประจําโลก <c oughs> ถ้าพระย่าสนใจอยู่ในเหตุแปดราการนี้อาตมาคิดว่าไม่ควรไว้ไม่จําเป็นจะต้องไหวเพราะว่าแต่งตัวเป็นพระแต่ว่าใจเป็นชาวบ้านมันจะเกิดประโยชน์อะไร จะไหวคนเท่ากันนี่มันจะมีประโยชน์อะไรอันนี้เขาบอกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนนี้ใครเขาเตือนทีว่าพูดจวกพระหนักหนักมีพระราชาคณะบางท่านไปพูดกับคนบางคนวันนี้ไปบอกให้เบาๆบาทีทา่านนะองค์คนนั้นบอกเอา้าใครกล้าไปบอกแล้วความจริงก็ตามาก็มาช่ยักษ์มใช่มาร ได้เวลาก็พักมันนานแต่ตอนนี้มาเอาอีกแล้วไอ้ที่เอานี่ไม่ใช่อะไรมันชักจะเข้ามาถึงตัวอีกแล้วเอาสะเงาะสงงะแงทางโน,น้นทางนี้ดีไม่ดีออกเอาอก๊กอากาศลงนั่งซื้อพิม์พกันก็ไม่ได้หมายความอันดาทำไมหรอกแต่ว่ามันเป๋มันไปมันทําลายพระพุทธศาสนาที่พุทธเจ้ารั่พระเทวดามีจริงโอไม่มีไม่มีแหม,ม,มใครบูชาเทวดาบูชาหมาดีกว่า นี่อย่างนี้มันไม่ใช่พระมันเป็นพวกเดรัจฉีที่เข้ามาทําลายพระพุทธศาสนาชาวบ้านเขาปฏิบัติสมถธรรามฐานวิปัสนากรรมฐานเขาได้ทิพย์ปิจุยานกันบ้างได้มโนยิทธิมีฤทธิทางใจบ้างได้พิญญาสมาบัติบ้างเอาไปโจมตีเขาเป็นอุปาทานบ้างแล้วก็เป็นโอภาษบ,บ้างเป็นจิตหลงบ้าง หลักสูตรในพุทธศาสนามีทำไมไม่ศึกษาเราเป็นพระเราต้องทำให้ได้ก่อนชาวบ้านเขาไม่ใช่ไปพูดในชาวบ้านเขามันนั่งยิ้มนั่งเยาะนั่งมาขายขี้หน่าชาวบ้านอันเสียนได้ความดีก็อ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าไม่สามารถก็เอาผ้ากาศาวพัดออกไปได้ที่จะมาอยู่ในเขตพุทธศาสนาทำไม เอาว่วกันไปเราเว้นกันมานานแล้วก็มาจวกกันหนักอีกทีเป็นก็ดีเหมือนกันคราวนี้ไม่ไม่ไม่ไห้หน้าใครแล้ะทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระศาสนาไม่ได้มีมาไว้ให้พวกนี้มาเที่ยวหากินกันเนี่ยเอาผ้ากาสาวพัดน์มา่มทำท่าฉันเป็นผู้มีศักดิ์ศรีใหญ่เอาศาสนาเป็นเครื่องหากินกันเขาเรียกว่าอุปสมะชีวิกาแล้วก็ชูงวงและยกคอเหมือนก็กินกาได้ทอง ฉันมียศฉันนั้นฉันมียศฉันนี้ไอยศถามมันดาศักดิ์มันเป็นโลกิยธรรมมันธรรมของชาวโลกเขาจะชูคอชูงวงไปเลยไม่ได้เกิดประโยชน์เวลานี้แต่คนเขาไม่ได้เป็นชนบูชายศเนี่ยคนเขาบูชาความดีกันรู้ตัวกันไว้ซะบ,บ้างจะลืมในเวลานี้เท่าที่ทราบมานะั้ไม่ใช่ธรรมาสอนนะคนอื่นเขาสอน เขาทีนได้ที่ปอยู่คุยานมโนยิธิก็เป็นแสนแสงคนลูกเล็กเด็กแดงเขาก็ได้เนี่ยขายขี้หน้าเขามังนะพระนะจะไปนั่งก้มหัวดูเมายศถามันดาสักกันมากเกินไปยะทธนงเกินไปในรับการสัเสริญยินยอเวลานี้ชาวบ้านเขานั่งหัวเราะเยาะนํามองดูเขาบ้างมันหัวล้นห่มเหลืองเหมือนกันนะก็จะหาว่าเฮียเหมือนกัน คุยกันต่อไปเป็นว่าตอนนั้นเมื่อท่านสองกุม,มารหนีไปซุกซ่อนในในในสาบโกครณี <c oughs> ฝ่ายชูชกไม่เห็นไม่เห็นสองกุม,มารังในเอาอาคือว่าต่อว่าพระเวสสันดรมาดูเถอะธพระเวสสันดรพระองค์ไน้ทรงบระทานสองกุม,มารให้แล้วแต่กันพอกหม่อมฉันทุนว่าจะพาเอา ไปหาพยากาเอาเพราพอ,พอ,อ,อขั้นเมื่อพอพอกระหม่อมฉันทุนว่าถ้าจะพาไปหาพยากาที่กรุงพเชคุดอนแต่ก็จะพาไม่จะไม่ยอมพานะจะไม่ยอมพาไปหาพยากาที่กรุงรเชคุดอนแต่ว่าจะพาไปนางพระมณีเคระมิตรดาใช้เป็นทาสหนึ่ง แล้วก็จะอไปขายสักหนึ่งเพราะเด็กผู้ชายไปไว่าไม่ได้ดอกเมียฉันมันสาวเมียฉันมันสวยดีไม่ดีเพราะนี่โตขึ้นมาเป็นหนุ่มฉันเผลอจะว่าเมียฉันให้จะเป็นชู้กับเมียฉันฉันก็แย่ดิไม่ได้ลูกผู้ชายต้องขายแต่ลูกผู้หญิงก็จะให้เป็นคนรับใช้คนนาไม่ตรดา ดีไม่ดีถ้าเธอเตโตเป็นสาวขุนม,มาหน้าตากระจงจิม๋มน่ารักก็จะได้ใช้เป็นประโยชน์อย่างอื่นไปด้วยนะช่วยกันให้เกิดมีความสุขพอพูดเท่านี้ก็กลับทำทัญญาบุยบุยใบ,ยบ,ยบ,ยบยให้บรรดาสองกุม,มารพายกันหนีไปแล้วก็กลับทำเป็นนั่งนิ่งทาไม่รู้ไม่คิด อนี่เขาก็ว่านดูเถอะเจ้าข้าเอ๋ยบรรดามนุษย์โลกในนี้ใครจะเห็นนะนี่นี่เห็นจะไม่มีใครจะขี้ปดมดเท็จเหมือนพระวัฒนดอนอีกแล้วแม่แมแม้แต่เรื่องนี้เป็นจริงๆนะแต่มาไม่มั่นใจเหมือนกันนะถ้าคนมาขอขอแต่มาแล้วมันต่อว่าแบบนี้ก็สงใจ นาน่าสนใจว่าจะเราจะเป็นพระเวสสันดรนะจะเป็นพระเวสสันลุ่มกันนะแน่ต่ต้องลุ่มแนะ่หมายความไม่ใครก็ใครลงหลุมไม่ไม่ข้างันแนะ่ให้แล้วนี่ยังเดลคุณเราไม่ให้สุก,ก็ได้เออะวายแบบนี้ดีไม่ดีก็จัดการตามระเบียบนี่ยนี่พูดกันอย่างคนสันดานมีกิเลสมันก็ยังมีอยู่นี่ ในเมื่อกิเลสมันยังมีอยู่ก็ใช้กิเลสมันเป็นประโยชน์ซะบ้างเป็นนั้นว่าพระเวสสันดรจี่นี้กล่าวว่าพ่อพรามพ่อพราหมณ์จะวุ่นวายไปเลยนะเอาเถอะเราจะนำสงุนม,มารเป็ลูกรักมามอบให้ทนจัดแล้วก็ทรงขนเดตตามไปที่หลังบรรณสลาดูรอยเท้าเรื่อยๆไปจนถึงสาป,ปกรณี เห็นมีตรอยขึ้นก็ทรงทราบได้ทันทีว่าสองกุามารลงไปซ่อนอยู่ในน้ำ <c oughs> จึงได้ตัดเรียกว่าพ่อชาลีของพ่อเอ๋ยยายเจ้านิ่งเฉยอยู่เล่ารู้รักจงขึ้นมาหาจงช่วยพ่อได้บำเพ็ญทานบารมีตามที่พ่อประสงค์ไว้ทั้งสองเจ้าจงเป็นเหมือนกับหนึ่งนาวา ที่จะพาพ่อข้ามหาสมุทรให้ไปถึงฝั่งสงความรารถนาคือบรรลุอภิเศสมาสัมโพธิญาณว่าตอนนี้มันต้องวาดล่องแหล่โลสัมเผาเลยนะแต่ใครอยากจะฟังก็ฟังได้นะแลวไปขอท่านที่วาดได้ฟังอาตมาว่าไม่เป็น <c oughs> จะฟังแหล่โลสัมเผามาอะไรก็ฟังได้ตามตรตยาใสแต่ไปหาคนที่เขา้องได้ก็แล้วกัน เป็นอนุนวาเมื่อพระชาลีกับกันหาได้สนับอย่างนั้นก็ทรงตัดสินพระไทยมั่นใจว่าเอาเถอะเมื่อเป็นความปรารถนาของพ่อเราเป็นลูกตาพรามเท่านี้จะจะดีจะร้ายอย่างไรก็ตามก็จงเอาไปตามความปรารถนาเถิด เราจะเสียสละบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่พระราชบิดาระบัดนี้แล้วพระชาลีก็โผล่พระเสียนแวกน้ำขึ้นมาคลายเขาเป็นหมอดแทบท่ารำบายของพระบิดาแล้วก็ส่งกันแสงร้องไห้นะน่าสงสารเธอเวสสันดรมาทรงเห็นพระชาลีแต่ไม่เห็นคันหาจึงถามว่าพ่อชาลี แม่กันหาน้องของเจ้าไปไหนเอะชาลีก็ตราบทุนว่าข้าแต่พระราชวินดาผู้บังเกิดกล่าวถ้ามันดาสัตว์ไม่เห็นภัยพิบัติจะพึงมีมาก็ต้องพยายามรักษาตัวนี่แหละยิ่งกว่าเสียงใดหมดพระเจ้าค่ะท่านตอบแบบนอกปราชเสำหรับพระเวทสันดนรยงนดริว่าชจนลอยลูกทั้งสองจะทำกริกาสัญญาแน,น่นักกัน ซึ่งได้จัดเรียกว่ากัรหาลูกรักของพ่อลูกจงมาหาพ่อเถิดขอลูกกันหาลูกรักลูกจนเป็นนาวาใหญ่สามารถจะนำพ่อไปข้ามมหาสมุทรถึงที่สุดของกระแสน้ำให้ถึงฝั่งคืออมตะมหาปณินิพันธ์ได้แก่บรรลุพระโพธิญาณที่พ่อปรารถนาท่ลูกรัก เมื่อทรงตัดอย่างนี้แล้วก็ปรากฏว่านางกันหาพระนางเออ,เอ,อ,เอ,อพระกันหาราชกุมารีก็สเสด็จขึ้นมาซบตัวแทบประบายข้าวิดาหลังน้ำตาลงหลังพระบาทโอ้โหจนเปียกชุม่มสำหรับพระเวสสนดอยก็มีพระไทยแทบจะแตกสลายโอ้เรื่องลูกสายเลือดเนื้อสายเลือดเส้นเนื้อ,อ,อ,อนี่นะ เอื่อมระหัสไปลูกหลังลูกหลังกุมารทั้งสองแล้วก็ทรงระคองใลุกขึ้นแล้วจึงได้ทรงตัดว่าลูกรักเจ้าไม่รู้รู้ว่าพ่อปรารถนาบำเพ็ญบาร,รมีให้ถึงที่สุดซึ่งจะไม่มีใครในโลกนี้แล้วที่จะทำได้นั่นก็คือพระโพธิญาณแล้วก็ทรงตีราคาคฆ่าตัวของสองกุมารว่า ถ้าเจ้าอยากจะเป็นไทยไม่เป็นไทยก็ต้องถ่ายตัวด้วยทองคำพันแท่งส่วนเจ้านั่นเป็นหญิงนะที่พูดนั่งชาลีนะชาลีนี่ใครจะไปไปจะถ่ายตัวได้ต่อเมื่อต้องจ่ายเงินทองคำพันแท่งแท่งเล็กหรือแ,แท่งใหญ่ก็ไม่รู้แท่งเนะยแต่ไม่จะทนพันแท่งแกชูชก สำหรับเจ้ากันหาหญิงมีค่ามากจะต้องถ่ายตัวด้วยจำนวนทาตหญิงนะธาตชายและก็ธาตหญิงช้างมาโคอย่างละหนึ่งร้อยตัวธาตหญิงหนึ่งร้อยคนทาตชายหนึ่งร้อยคนช้างหนึ่งร้อยมาหนึ่งร้อยโคหนึ่งร้อยพร้อมกับทองคำอีกร้อยแท่ง เมื่อทรงตีราคาลูกแล้วเล้ตัดว่าตัดแล้วนะจึงรายกุุามนนะสองมายังพระก,กุดีตัดเรียกชูชกมาว่าพรามเอ๋ยเชิญมาทางนี้พร,ระองค์ก็ทรงหยิบพระเต้าทองนะพระเตา้าขเควทกแหมชอบไอสัตว์ภาษาบาลีนีชอบคนจริงๆพระเต้าน้ำมาพร้อมกับตั้งนิทานตั้งจิตมั่น ต่อวสัพพยุติยานแล้วก็หลังลงในมีพรามนี่เป็นแบบของพรามก็ให้กันเขาต้องที่เราทําเป็นตรวจน้ําแต่ความจริงมันไม่จําเป็นนี่พรามเขาใช้กันเอาน้ำรดลงไปในมือพรามสแสดงนิ่งการให้เปน็นนับแสดงว่าเวลานี้เราได้มอบสอมบมัตนทั้งสองนี้เป็นคนเจ้าแล้วตอนนี้ตาชูชกแกก็ดีใจหันเข้าไปในป่า ทำไมพอได้รับสองกุมารแล้วแทนที่จะประคับประคอนะันดูไอ้เท่าแกหังกับไปในป่าปากกับเทวันลากลงมาแน่ดูทีไหม <c oughs> ลากลงมาแล้วก็ผูกประหัสซ้ายขวาก็สองกุมารด้วยกันถือบลายเท่าวันแล้วก็ลงไม่เร็วอืเอาเลยจับ ปลายเทวันมัดมือดังสองจับประดมไม่เลียวหดควับควับควับก็ให้เออต้องคิดต้องคิดแล้วก็ถูกระช่าลากไปเสียงไม่เรียวดังขวับเผียบเมื่อก็สงมายก็แตกเป็นโลหิตไหลไหลเป็นทางพอแกเคี่ยนองค์น้ององค์พี่ก็เอาหลังเข้ามารับไว้ พอเขียนนองพี่ออนน้องกอาหลังมารับไว้ยิ่งทําให้ตาแกเดือดดานจัดใหญ่เป็นการใหญ่ดึงไปแล้วก็เขียนไปน้นทางที่ไม่ราบเรียบแกเหยียบก้อนหินพราดเกาขมำขเมินลงไปเท้าวันหลุดมือสองก็มารก,ก็วิ่งกลับมาหมอบที่แทบเท้าฟูดาตัวสั่นไปทั้งองค์ไมอีตอนนี้พระเวสสนดันขันจะแตกทำไม สองกุม,มารพาการกราบทูลพระราชวินดาว่าข้าแต่พระราชวินดาขออย่าเพิ่งปไปทานลูกให้ไปก่อนรอจนกว่าจะพบพระมารดาทเด็กกลับมาในเวลาเย็นเถิดพระเจ้าค่ะเมื่อลูกและแม่และมารดาได้เห็นกันแล้วจึงค่อยประทานไปเถิดพระเจ้าค่ะข้าแต่พระบินดาอีตาพรามคนนี้มันแสนจะเยี่ยมโหด สารูปก็เต็มไปด้วยบุรุษสะทษสิบแปดระการไอ้บุรุษสะทษสิบแปดระการในหมายความลักษณะแบบนี้ถ้ามันมีอยู่กับบคุคคลใดเขามันดาบะท่านพุทธศาสนิกนชนหลายจำไม่นะถ้ามันมีอยู่กับคนใดคนนั้นนะครบไม่ได้ใครบุรุษสทษคือคนประเภทนี้ไม่มีคนมีแต่โทษอย่างเดียว ท่านว่าบุษรโทษที่ทแปดราก,การก็คือหนึ่งเท้าทั้งสองสองข้างแก่โค้งแล้วก็คดไม่เหมือนเท้าคนธรรมาดาสองเล็บทั้งหมดดำเป็นหนองเนา่าไม่ใช่เล็บดำเฉยมันเป็นหนองเน่าดำข้างในสามนอ้องทู่ยู่ยู่ขึ้นยานลงเป็นกระติกห้อยแหมไม่น่าดูเลย แล้ก็สี่ฝีปากบนหกห้อยหุ้มพี่ปากล่างอ๋อมันคล้ายกับปากนกห้าน้ำลายไหลเป็นยางยืดถึงสองแก้มหกเขี้ยวนะงอกแยกแย้มฟันปากมันก็ฟันหมูพ้นปากนะเขี้ยวงอกแยกแย้มออกมาพ้นปากมันก็ฟันหมูเจ็ดจมูกฟุบ ยุบยูดูหน้าชังแปดท้องพลุยเป็นกระเปาะตั้งดังหม้อใหญ่เก้าสันหลังไหลคอมคดโกงหักสิบตาทะลนลึกทอลลักษ์ขึ้นข้างเล็กนะข้างหนึ่งเล็กอีกข้างหนึ่งก็ใหญ่ไม่เท่ากันสิบเอ็ดหน่วยคราว ดังทองแดงหรือหน้ากลัวนี่โหนดแดงแต่แค้าโจรครา,คราแดงนี่เขาไม่ครบไอโหนดแดงสิบสองสิบสองผลเหลืองสลัวสลัวเหมือนสีลานผมจยปบนเป็นผมแดงก็ไม่แดงมันก็เหลืองสลัวสลวมืสีไมลานแล้วก็ดีสามตามตัวสะคานไปด้วยเส้นเอ็นูนตะเกะละกะ สิบสี่มีต่อมแมลงวันตกกระเหมือนกับโรยงาโอ้โหไม่มีดีเลยนะ <c oughs> แล้ก็สิบห้าตาเหลือดเหล,ลืองเหมือนตาแมวสิบหกคอก็ดีหลังก็ดีและเอวก็ดีแล้วค้องคดไปคดมาสิบเจ็ดเท้าทั้งสองโกงกางเกะกะขาเกนะมันขาเก แล้วก็สิบแปดขนหยาบแข็งมันกับหนังหมูโอ้โหโนี่จำให้ดีนนบรรดาท่านผู้ฟังจำลักษณะนี่ดีจำแล้วก็จดไว้วจะใจออคนลักษณะแบบนี้เขาอย่างใดอย่างหน,นึ่งเรียกว่าลักษณะบรุษโทษสิบแปดอย่างถ้าอย่างใดอย่างหนึง่งก็ครบไม่ได้อยู่แล้วนี่แกมีครบสิบแปดอย่างเลยแสดงว่าครบไม่ได้จริงๆ เป็นนั้นว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงต่อกันไปอีกหน่อยเวลามันใกล้จะหมดปาน,นิฟุงมากไปน,นิดแล้วพระอย่างนี้ผิดมนุษย์ธรรมดานะ่ะท่านกันหาชาลีกราบทูลว่าพระราชบวินดาเจ้าค่าลักษณะอย่างนี้มันผิดธรรมดาน่าจะเป็นยักษ์มากกว่าพระวินดาไม่ทรงสงส,งสารลูกหรือพระเจ้าค่า ยังได้ทรงนิ่งเฉยไม่นำาพาปล่อยให้มันมาเคี่ยนเตียตามชอบใจถึงจะยังไรก็ดีก็ขอโอกาสให้ลูกทั้งสองได้พบประมาณดาก่อนเถิดพระเจ้าค่ะตอนนี้พระเวทันต่อพระเวท,เวทสันดอนน้ำตาตกไหนความรักความสงสารลกูกแต่ถ้าว่าท่านหังาย ตัดใจเพื่อพระโพธิยานก็ต้องไหว้ไปตอนหนึ่งเมื่อพระสเสด็์สินดอนนั่งนิ่งอั้นตันพระไทยนิ่งนี่ไม่ใช่ใจดำนะสงสารล,ลูกพูดไปออกพระราชารีนี่ยข้ามควรตอบไปว่าตาเท่าแก่เขียนตีลูกนี้ไม่เด็ดร้อนก็หมอมฉันเป็นชายย่อมทนได้เป็นธรรมดา แต่ว่าทุกที่พระน้องกันหากับพระมารดาจะไม่ได้พบกันนี่สิร้ายนักพระมารดาจะทนมีชีวิตดดอยู่ได้ยังไงตั้งแต่สเสด็จกลับมาพอไม่เห็นหน้าลูกรักก็คงจะเศร้าโศกเสียใจสุดที่จะพรรณนาข้าแต่พระราชบิดาเช่นไหนพระองค์ยินด้ทรงตัดได้ไม่รู้สึกเสียดายบ้างเลยอ่า ก็เวลานั้นพอดีตาชุกชกแกว่ามุกวิ่งมาถึงแกเข้ามาดึงถูดคราเอาออกไปอีกเนะ่ยพระชาลีจน้องสั่งพระบิดาเป็นครั้งสุดท้ายว่าในโปรดบอกพระมารดาด้วยเถิดพเจ้าค่ะขอให้ทรงดูทุกตาช่างม้าและโคแทนลูกไปก่อนจะช่วยผ่อนคลายความเศร้าโศกของเแน,น่ แต่ได้ว่าเมื่อไรเล่าจึงจะได้พบกันระหว่างลูกกับแม่อีกอันดาท่านพุทธบรธิษัทฟังท่านพันนาแล้วก็น่าสงสารแต่มันดูเวลาที่บรรดาท่านพุทธบรธิษัททุกท่านมันหมดเสบดีอันแล้ววันนี้ก็ต้องขอระง,งับไว้แต่เพียงเท่านี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิภิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแดบรนดา่านพุทธศาสนิกชนผู้สันดับทุกท่านสวัสดี